ครับสวัสดีมิตรรักสายล่ากันสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็เข้ามาฮอดไม้แล้วครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิมีโตหรือสิได้โตบ่ครับ แห้วมาหลายอาทิตย์แล้วครับ เอ้ย น้ำก็เป็น สีแดงๆนะครับมื้อนี้ น้ำบ่ทันใสครับ บรรยากาศก็เป็นสีครึมๆนะครับ มาเบิ่งสภาพไม้ครับ สภาพไม้ก็ประมาณนี้แหละครับ น้ำก็ สีแดงๆนะครับ ไม้กอไผ่ครับ บ่รู้ว่าสิ รอดแห้วหรือสิจั่งใดครับมื้อนี้ ไปครับติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่เทิงต้นไม้แล้วครับ ไม้ชั้นสูงครับ ไปครับบ่เสียเวลาขึ้นยางครับ เอ้ย เจ้ ใส่ยางไม้ไม่เพื่อยิงปลาผุดโดยเฉพาะครับมื้อนี้ ตึงเปี้ยครับตึงเปี้ย ไปครับรอรับชมผลงานครับ โอ้โดนบ่ดอกนี่ อ๋อบ่โดนเสยวะ เอาโดนโดนโดน โดนครับโดน โดนครับโดนครับโดน อุ้ยอุ้ย โดนครับโดนครับ โดนครับโดนโอ้ยเห็นแต่หลังไวๆไกลๆ มาทางพี่มาทางพี่ อย่าไปพุ่นอย่าไปพุ่น อุ้ยหลุดหลุดปะ หลุดปะ อุ้ยหลุด อุ้ยหลุดปะ หลุดซ้ำโอ้ย หลุดซ้ำ ตาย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  โอ้ หลุดซ้ำโอ้ย โดนครับโดน <laughs> บอกว่าจะโผล่หัวไม่เห็น ซ้ำมาวะ เอา โอ้ ถึกใส่ปะ โดนครับโดน โอ้กลางโตเลยปะ กลางโตเลยกลางโตเลย เอ้ยเก็บปลากัน โอ้ยลงอีกแล้ว โดนครับโดน โอ้กลางโตเลยว่ะ กลางตัวเลยครับ กลางตัวเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ยปลากรายตัวที่3ในรอบปีครับ หมานคือเก่าครับ เบิ่งครับ โอ้สุดยอดครับ ตัวที่3ครับ บัดสิได้ก็ได้คือเก่าครับ แจ๋วครับ ไปแล้วครับได้เวลากลับบ้านแล้ว โอ้ยฝนก็ตก ฝนก็ตกฝนก็ตก <laughs>